สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิพามาเก็บหมากม่วงพี่น้อง เก็บหมากม่วงก่อนเนาะ สิมีหรือบ่มีแหละหมากม่วงกะ นี่พี่น้อง เก็บหมากม่วงพี่น้อง โอ้ บ่แม่นเนาะหมาก นี่พี่น้อง ได้มาแล้วพี่น้อง แต่ได้บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันเฮาก็คือมาไฮ่มานาแหละเนาะ โอ้ กกนี่บ่มีดอก มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดเนาะ ชีวิตประจำวันเฮา มาไฮ่มานาเนาะยามนี้ แต่ว่าฝนยังบ่ตกพี่น้อง น้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ในหนองในนั่นก็แห้งเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกล้าก่อนเนาะ กล้าก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อน นี่พี่น้อง กล้าก็เริ่มป่งแล้วเนาะ เริ่มออกนี่แหละ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันเนาะ เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย กล้า แต่ว่าน้ำนี่ยังบ่มีพี่น้อง คาโตนี้แหละ ฝนบ่ตกใส่เนาะ ลำบากพี่น้อง เฮ็ดนากะลำบากแฮงขนาดเนาะ เพราะว่าคอยฟ้าคอยฝนมาก็ยังบ่ตกเลย การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากะซ้าลงเนาะ เพราะว่าอาศัยน้ำฟ้าน้ำฝน สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อ มาไฮ่มานาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะอาหารเช้าพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า กินข้าวกับหมากม่วงคือเก่าเนาะ มากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หวานเนาะ มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดเนาะ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็อยากให้รีวิวครอบครัวให้เบิ่งเนาะ แม่บ่ได้มาเนาะพี่น้องมื้อนี้ น้องก็บ่ได้มา เดี๋ยวมื้อแลงสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนแลงพู้นแหละพี่น้อง พี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า ให้บ่าวนันนั่นเนาะ มาพี่น้องมา เข้าหมากม่วงคือเก่าเนาะ พี่น้องว่าให้ตอบคอมเมนต์เนาะ ถ้าคอมเมนต์ใดบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสัญญาณมันยากเนาะพี่น้อง ลงคลิปกว่าสิได้คลิปหนึ่งก็ยากเนาะ สัญญาณอยู่บ้าน บ่คืออยู่บ้านพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่พี้ อยู่บ้านนี่บ่ได้มีหลักสัญญาณเนาะ มันก็เลยยาก กว่าสิได้คลิปหนึ่งก็บ่ง่ายเนาะ มาลงคลิปก็ต้องได้ลงอยู่นาพี่น้อง ตอนแลงเมือบ้านก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์เลยเนาะ เพราะว่าสัญญาณบ่มีเด้ มันก็เลยตอบคอมเมนต์พี่น้องบ่ได้ ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ซ่อยเป็นกำลังใจให้บ่าวช่องบ่าวนันแหน่เด้อเนาะ ติดตามกันคือเก่าหั้นแหละ หวานพี่น้อง มีหลาย FC หลายผู้หลายคนเพิ่นว่า อยากให้ถ่ายเอาน้องเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ลงให้ตลอดดอกพี่น้องอะ แต่มื้อนี้น้องบ่ได้มานานำเนาะ น้องสาว เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มีคนคอมเมนต์เข้ามาเนาะ พ่อแม่ยังอยู่บ่เพิ่นว่า ยังแต่แม่เนาะพี่น้องอะ พ่อเพิ่นก็เสียได้ 4 เดือนแล้ว 4 เดือนปลายแล้ว มีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาก็เลยบอกเพิ่นเลยซะเนาะ ยังแต่แม่เด้อ พ่อเพิ่นเสียแล้วเนาะ เสียได้ 4 เดือนแล้วพ่อ ปกติมานาเพิ่นสิมักนั่งอยู่ฮ่มนั่นเนาะ เอาไปได้ไหม เอาโลด หวานพี่น้อง กินแล้วจนบ่อยากหย่าเนาะ มันหวาน อาหารเช้า <laughs> สิกินให้พี่น้องเบิ่ง อยากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง สิกินแบบนี้ให้เบิ่งบัด หวานพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะ หวานพี่น้อง หวานแฮงดีเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนันนี่เด้อพี่น้องเอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าคำพูดคำจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษ กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย คำเว้าคำจาคำใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ บ่ให้ถือสากันเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อขอให้ทุกท่าน